โอ หนึ่ง การเปิดเผยข้อมูลโครงสร้างสถานศึกษา โดยการแสดงแผนผังโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับภารกิจงานทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ ด้านที่สอง ด้านงบประมาณ ด้านที่สาม ด้านบริหารงานบุคคล ด้านที่สี่ ด้านบริหารทั่วไป และการประสานงานร่วมกับคณะกรรมการของสถานศึกษา นี่เป็นตัวอย่างแผนผังโครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษาที่มีสาระสำคัญ โดยจะต้องมีคำว่า โครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษา ซึ่งมีกลุ่มงานครบทั้งสี่ด้าน โดยจะต้องมีเส้นทึบที่แสดงถึงสายบังคับบัญชา และมีเส้นประที่แสดงถึงการประสานงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา